สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการกสลนิวส์กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในฐานะตัวแทนประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมแนวร่วมภาคธุรกิจอาเซียนว่าด้วยการป้องกันและควบคุม HIV/AIDS ครั้งที่ 9 The Ninth Meeting of the ASEAN Business Coalition on HIV/AIDS ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ วันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน 2566 เวลา 9:30 น.นางโสภาเกียรตินิรชาผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมแนวร่วมภาคธุรกิจอาเซียนว่าด้วยการป้องกันและควบคุม HIV/AIDS โดยในปีนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานร่วมกับสมาคมแนวร่วมภาคธุรกิจไทยต้านภัยเอดส์เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเพื่อเสริมสร้างบทบาทของภาคธุรกิจในการเป็นหุ้นส่วนและมีส่วนร่วมที่มีความหมายระหว่างพันธมิตรไตรภาคีในประเทศสมาชิกอาเซียนโดยตั้งเป้าไปสู่การไม่มีการติดเชื้อ HIV รายใหม่ไม่มีการเลือกปฏิบัติหรือตีตาและยุติการเสียชีวิตจากโรคเอดส์ให้เป็นศูนย์ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยหน่วยงานที่รับผิดชอบการบริหารจัดการด้านเอดส์ในสถานที่ทำงานของประเทศสมาชิกทั้ง 10 ประเทศได้แก่หน่วยงานด้านแรงงานด้านสาธารณสุข องค์กรภาคเอกชนและผู้รับรางวัล ASEAN Red Ribbon for Outstanding Workplace Award ของแต่ละประเทศในปีที่ผ่านมา ท่านสามารถติดตามชมข่าวสารสาระดีๆด้านแรงงานได้ที่ช่องทางออนไลน์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันครับเว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok และ X ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กสล Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมสวัสดีครับ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน